ใจอยู่จ้า แต่ว่ามันทรายไว้มันวิน
กระสร้างหรอกบ่สนใจ
เฮ้ย
นี่
ไปว่ากูพิมพ์ไปด่าพ่อใหญ่ตุ๋ยกันนะว่ะ
สิไปสนใจอย่างไหนเนาะถ่ายแต่ผู้เดียวเบิ่งนี่ล่ะ
ผู้ใดเพิ่นพระเจ้าจองป้าภาษาพวกเนี้ยพุ่นจองป้าจองป้าพุ่น
จองป่ะ
พุ่นพุ่นป้าป้าพุ่น
ป้าโสดเด้อจ้าป้าโสด
อันนี้ขนาดขนาดเพิ่นพ่อแต่งหน้าแต่งตาหน้าธรรมชาตินะจ๊ะ
เอาเอาเบอร์ไหม
โอ้
บ่าวตุ้ย
คนจองป้าว่าสั่นป้าป้าขายออกแล้ว
ถามว่าเอาเบอร์ไหมเนี่ยถามว่าเอาเบอร์ไหมนี่
ป้าโสดเด้อจ้าป้า
บ่บ่เสือบ่เสือ
โสดค่ะโสด
เอาคนโสดอีหลี
พยานว่าใหญ่ตุ้ย
เจ้าเอ็ดจังไหนคอยถามใจลูกเจ้ากินหยัง
เอา
เออนั่นมันค่าใจ
เออ
สวยจริงๆ
ให้กินอย่างคืออยู่
เอาเจ้าว่างามวะ
งามอยู่แต่ว่า
อันนี้แพงคือลูกคือเต้านี่สวยจริงๆอันดูหันมันย้อนแสงหันมาที่น้องน้ำ
เดี๋ยวตุ้ย เจ้าเจ้า
เลี้ยงเลี้ยงด้วยหัวใจ
เจ้าถามผิด
พาด
แต่ว่า เออ ให้กินอย่างจะงามคืออยู่จะว่าเฮ็ดจังใดนี่ที่
ซุ่มเจ้าต้องขอเฟซน้องน้ำมันจะมาขอเฟซป้าไม่ได้ขอเฟซป้าเฟซป้านะป้าดุน
เอาป้าว่างเด้อจ้าป้าว่าง
พูด เจ้าใจว่าเจ้าใกล้เฟซบ่
ได้บ่มีเฟซดอก
บ่มีเฟซ
เนี่ย พี่น้องมันมีที่อยู่เขียนจดหมายเอาเด้อเล่ารุ่นเขา
ป้าเล่นเฟซบ่เป็น
โอ้ย
ป้า
คักหลายคักหลาย
เนี่ยแม่แม่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมอนจ้ะ
ฮะ
มอน
แม่มอนถามจริงแม่มอนเลี้ยงลูกด้วยอะไร
เลี้ยงด้วยหัวใจ
ตอนนี้เอฟ ซี ขึ้นขึ้นจะพันสองแล้วเนี่ยจะ
เลี้ยงด้วยความรัก
โอ
หมดจะสอง้พันแล้วเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเท่าไหร่แล้ว
เลี้ยงด้วยหัวใจเลี้ยงด้วยความรัก
เบิ่ง
นี
ค่ะ
่
เจ้าพระพระเจ้าพระลูกเจ้ายางซื้อดังไหนเนี่ย
เท่านั้นแหละ
เอาถามที่ถามช่องนี้ก็ได้ดังจริง
พอยุทธบอกว่าให้แต่งชุดเพชรขึ้นไปเดินอย่างเดียวบ่ต้องห้องบ่ต้องล่ำมาซาน
เอาลองดูไหมสักวันไหม ไปวันนี้ได้ไหม บอสโจรับแน่นอนแล้วเนี่ย
นี่
ป้าไปเซ็นสัญญาก่อนไงปะ
คนจะไปนอกแล้ว
กลับแล้วเขาสิกลับ
ก็ไปเซ็นสัญญาไปก่อนเนี่ย ขออนุญาตไปมองอื่นแหม่
คนจะไปเมียนอก
กัน
เขาล่ำบ่เป็น
เนื้อขาก
บ่เป็นก็สร้างไปเซ็นไปก่อน
ต้องถามพระเยโจก่อน
เอาพอยุทธบอกว่าต้องออดิชั่น
บอสเรารับอ่ะบอสรับอ่ะบอสเบิ้งแน่นอนนี่บอสเบิ้งนี่เนี่ย
เออ
บอสเบิ้งแน่นอนไปเซ็นไปก่อนนะ
พอยุทธบอกว่าต้องออดิชั่นมาตอนนี้บ่าวตุ้ยบอกว่าให้ไปเซ็นไว้ก่อนเลยว่าซาน
ใช่ น้ำแม่เนาะ ไปเซ็นไว้ก่อนนะ บ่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 เสียหายหรอกเซ็นไว้ก่อนซื้อนะ
คนนี้ ให้เซ็นไว้ก่อนล่ำบ่เป็น
แค่เจ้าเสียใจก็ว่าเจ้าไปว่องอื่นเจ้าถึกปั๊บกันนั่นเอง
บ่มี
บ่าวตุ้ย ล่ำบ่เป็นเด้
ที่เพิ่นเทิงเวที
ฟอนบ่เป็นให้เซ็นไว้ก่อนแม่นบ่
ใช่สวยจริงๆ
ปุ้ยบางทีล่ะ
คอยคนลุกขึ้นน้องเขาน่ารักสวยออกจริงๆ
เคยมีออร่าบ่
แม่กับพี่ออละอ่ะ
นี่กำนัน กำนันงามอยู่
เขาไม่ได้แต่งตัวนั่นน่ะ เขาไม่ได้แต่งตัวได้หัน
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเจ้าเสือกำนันโหลดเจ้าเสือกำนันเลย
นี่นี่นี่
ถ้ากำนัน confirm จริงๆลูกบ้านนั่น
กำนันดิ กำนันตุ้ยได้ซุมือนี่ เอฟ ซี บอกว่า
สวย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 ว่ากัน
ต้องเอิ้นเพิ่นว่ากำนันตุ้ยว่าซั่น
มีคนเบิ่งจักคนเหรอ
อ่าที่สองพันแล้ว
เอาถามแน่ถามแน่ เอฟ ซี ถามมาหลายว่าอันฉายากำนันตุ้ยนี่พอใจบ่
ว่า ไม่พอใจแล้ว
นี่
พี่น้องเอ้ยเห็นผู้ลังคนเจ้าก็บอกใจนะมันเป็นผู้ชาย
ไปเฮาตะดู
เนี่ยอย่างนอกมาตอนนี้ไปซิมอย่างนอกมาตอนนี้
เอาครับโอเคนะ เดี๋ยวเขาจะคุยกันเด้อ มา
เมื่อแลงเจอกันนะฮะ
ไปไปเถอะ
เจ้าไทยเอาข่อยเด้อข่อยสิเต้น
เจ้ารับปาก เจ้าตัวไข่คอยเจ้าพ่อพ่อไผ่ คอยเจ้าโสดคอยเจ้าโสดตลอดชีวิต คอยเจ้าโสดตลอดชีวิตเด้อ
โอ้ย
อุ้ยน้องสวยจริงๆนะ
สวยสวย เซ็นสัญญาไปก่อนคือเบาตุ้ยว่านั่นล่ะถึงแล้ว
ไม่มา ทำมือกล้องจูดี้เลยอ่านน้องน่ารักไหม
ว่าวุ่นเลย
อ่านจริง
เออ
ใส่ชุดเพชรเข้าไปเนี่ยเอา มามามาเซ็นสัญญาก่อน
บอสว่าจังไหนบอสว่าจังไหน
โอ้ ยน้องไข่บ่ไก่เนาะ
ทุกเจ้าเบิ่งนี่ผู้ลังคนเครียดบ่เจ้าที่เนี่ยคอยจะที่เจ้าใครเครียด
คักคักเอ้าเรือเรือเรือเขาเจ้าคือเก่งแท้เป็นเฮาบ่ได้กินได้แนวนี้
แม่น
อืม
น้ำไหลแห้งปะเนี่ยเนาะ
แม่น ซื้อเอาอย่างเดียวแล้วเฮา คักหลาย อันพยุทธบอกบ่ต้องออดิชั่นบ่าวตุ้ยบอกเซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยว่าซั่นลำบ่เป็นฮ้องบ่เป็นก็บ่เป็นหยังว่าซั่น <laughs> โอ้แต่แม่นคักแต่แม่นคักนะครับนี่นะครับคุณน่ะ <laughs> อุ้ยนอนแล้วนอนแล้วสวัสดีครับ นอนแล้ว อันมาได้ไสครับนี่
เกี่ยวแฮง
มาแต่ศรีเชียงใหม่นะ
สีเชียงใหม่
ศรีเชียงใหม่เนี่ย
สีเชียงใหม่ก็ยี่สิบกว่าโลเนาะอ๋อ
ออกท่าบ่อไปเนี่ย
เพราะ
แต่ว่าอยู่บ้านนอก
พอเศร้าโลบ่
ออกศรีเชียงใหม่ไปหา
สิบห้าโลจ้ะ
สิบห้าโลบ่เออบ่ไกลบ่ไกลเนาะครับแต่ว่ามาแต่เว้นเลยนี่
จ้ะ มาแต่บ่ายสองสองเนาะ
เอารถอย่างมากกันนี่
มอไซค์จ้ะนี่
บ้าดพี่น้อง มาแต่ใบสองครับ แต่ว่าเพราะนั้น
โอ้ยข่อยยังเอารถจักรยานเข้ามา
มาแต่บ่ายสองยังบ่มีหม่องปูสาด
เฮ้
ขี่รถถีบมาข่อย
บ่ได้มานำกันบ่นี่
บ่จ้ะ
ข่อยมารถถีบ
แต่ว่า มานำกัน
อืม
จ้ะ
แต่สีเชียงใหม่คือกัน
จ้ะ
อืม บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
บ้านไทยสามัคคี
ตัวแม่นั้นขี่จักรยานมาเบิงป้าทิโถอีหยังคือมากปานนั้นแม่
ข่อยไปอยู่เรื่อย
ว่า
พ่อพ่อไปใส่ดิไป
ว่าแต่มีล่ำนะไปเรื่อยมันบ่
แม่น
พ่อไปใส่กับขี่รถถีบไปเพิ่น
อุ้ยพอภาษาแห่งออกออกไปทั้งพุ่นเนาะ เออเลยแยก
บ้านอันนี้เด้
แล้วกลับกลับ
วัดโป่งวัดโป่งบ้านเวียงกุกข่อยก็มา
บางพวน
วัดโป่ง
วัดโป่ง
บ่แล้วกลับกลับจังได้กลับเศร้าบ่บัดนี้
แจ้งแล้วจังเมือแล้วแล้วจังเมือ
แจ้งจังเมื่อเนาะ อุ้ยสิบห้ากิโลขี่ขี่
บ่โดนนะ
บ่โดนบ่ ป๊า
เพราะว่ามันลึงแล้ว
ด
มันลึงแล้วแล้วก็ไป
ขี่จักรยานมาเบิ่งสาวน้อยนี่นะ
ขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นเดะ
บ่แล้วอยู่บ้านนั้นได้เบิ่งอยู่บ่ได้เบิ่งในที่ได้เบิ่งในโทรศัพท์บ่
ได้เบิ่ง
ได้เบิ่งอยู่บ่
บ้านนี่ข้อยก็เบิ่ง
โอ้หมออันก็เบิ่ง
แต่ว่าเล่นแต่สากเก่าอยู่นั่นล่ะ
<laughs> ก็มันเพิ่งมันเพิ่งเปิดฤดูกาลเนาะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปสั่นตัวแต่ว่าอุ๋งอิงนี่เพลงใหม่ละเด้
เล่นแต่สากเก่าอยู่นั่นล่ะ อืม
เออห้องหลายกว่าเก่าเด้เมื่อคืนนี่แปดเพลงเด้
มื้อนั้นเพิ่นก็ไป ออกโทรทัศน์อยู่
ครับหมอลำไอดอล
อืม
หมอลำไอดอลโชว์ก็เบิ่ง
เบิ่ง
มักปานนั้นเลย
อืม
มักจังไดคือได้มัก
อยู่บ้านโทรทัศน์ก็มีเนาะ
เอ้ยเบิ่งหมอลำไอดอลโชว์พร้อมพี่น้องนี่เอฟซีอีหล่า
เขาเจ้าฟ้อนว่าซั้น
บ่
งามนำเขาเจ้าแต่เขาเจ้าฟ้อนม่วนนำเขาเจ้าเดะล่ะ
อ๋อ อืม ครับครับมักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อือ อุ๋งอิ๋งก็ไป
อุ๋งอิ๋งก็ไป นำอีหล่ามาเดินขี่
ตาโจก็ไป
ขี่จักรยานมาสิบห้ากิโลพี่น้อง
อันน้าโจก็ไป ชุดแดงๆหั่น
โอ้หัวหน้าโจอันหมอลำไอดอลออกทีวีนั่นเออ
อืม อืม เขาเจ้าคัดไปผู้ละคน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 
โอ้ฮู้อีกเบิ่งทีละ เอฟ ซี ของแท้ มัก มักหม่องใดอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มักอุ๋งอิ๋งหม่องใด
มักเขาเจ้ารำม่วน เขาเจ้าเต้นโชว์ม่วน
ลำม่วน โอ้ ครับนี่ นี่บ้านเดียวกันได้พี่น้องนี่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 แต่ว่า อันพ่อกับแม่เราขี่มอเตอร์ไซค์มานี่นี่มอเตอร์ไซค์นี่นะ ก็แม่เราขี่จักรยานมาสิบห้ากิโลมาเบิ่ง
ไปนำอยู่เรื่อยนั่นล่ะ
โอ้นำอยู่เรื่อยนะครับ
อยู่แถวแถวนี้
พอมาใส่ไปทุกมื้อเอาเจ้
โอ
หลวงพ่อพระไสยไป
้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
ซุมื้อ
หมอลำบ่พลาดบ่ติ
ครับโอ้
ลางเทื่อก็ไปนอนอยู่วัด
ถ้าเป็นหมอลำอะ
โอ้
สามมื้อจั่งคืนมาเรือน
โอ้
รถถีบเนาะ
เอ้ยนะคนโสดเนาะ
ลูกข้อยก็ใหญ่แล้ว
โอ้ค่ะๆเอาขอบคุณหลายๆ
ลูกก็เป็นบ่าวแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ นะครับโอ้เดี๋ยวสิไปทั้งพูนเวิงนะครับบ่มีหลานเนาะเออครับ
บ่มีหลานมีแต่ลูกชายละ
ริม ริมโขงพี่น้อง ถนนเรียบริมแม่น้ำโขงนะครับนี่ปาดมาแต่ไสกันครับสวัสดีครับ
มาแต่ลาว
มาแต่ลาว โอ้ มาแต่จักโมงครับนี่
มาประมาณเก้าโมงนี่แหละเก้าโมงสิบโมง
โอ้ มาแต่เก้าโมงเลย อ่า อยู่เวียงบ่
อยู่เวียงจันทน์
โอ้อยู่เวียงเนาะ โอ้ นี่มานำกันเบิดเลยบ่นี่
มาเบิดแม่นเบิดเลยสี่คนนี่
ปา ดปูสาดไว้แล้วแม่นบ่
สี่น้อง ถูแล้ว
เออสั่นตัวละจองไว้ก่อน คนไทยมาทีหลังกะ ให้ยืนเบิ่งเอาเนาะเฮามาก่อนเฮาปูจองไว้เลยจ้าขอบคุณหลาย
นำกันอะไรเพราะว่าเพิ่นว่า
ๆ นะครับนี่ หาซื้อแนวอยู่แนวกินไปนี่นะครับนี่ เอาเรือยังไม่มานะครับ เรือยังไม่มานะครับ ได้ยินไหม เรือยังไม่มานะครับ จะข้ามฟากนะเรือยังไม่มา <laughs> สิได้นอนอยู่ว่าเปิดเพลงนั่นนะ <laughs> น้องเอมมี่คิดว่าสิข้ามไปฟากพุ่นบอกเห็นขนของมานะครับ นี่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 คือได้มานอนรอแนวนี้เนาะสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
จ้า แม่มาแต่ไส
มาแต่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์ เอมมี่ เวียงจันทน์เวียงจันทน์อีกแล้ว นี่มาเออมาแต่เวียงจันทน์อีกแล้วนี่
ฮู้แล้วอันนี้น่ะ
ผู้ใด นางเอกเอมมี่
ยังสวยเหมือนเดิมนะ
คือเก่าล่ะแม่ผู้ให้คือเก่า
มีอันแถมไหมแม่นี่
อะ
มีอันแถมไหม
มื้อนี้มีอันสบู่
โอ้มี
แถมละลาติ
สามสามก้อนร้อยห้าบาท
อ้าวก็บ่
แถม แถมแถมก้อนมินิให้ทาพร้อม
โอ้ขาย โอ้ขายสามก้อนร้อยห้าบาท
แม่นี่สิแถมพิเศษ
เอ้า พี่น้องมื้อนี้
เครื่องก้อน
<laughs> สบู่อิงออนสามก้อนร้อยห้าบาท
มื้อนี้
แถม
แม่น
เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่ปิกนิกไง
อันน้ำไม่มีบ่
แถมก้อนเล็กอีก
น้ำกินไม่มี เออน้ำอันนั้นโสมบ่มีบ่
อันโสมบ่มีแม่มื้อนี้
โอ้ สม
เป็นหยังโสมหมด
สมบ่ได้มาบ่แม่
โสมมันมีอยู่แต่ว่าชิม
อ๋อครับ
โสมมื้อนี้บ่มี
แม่
ก็บ่ได้กินหั้นตั่วเนาะ มันบ่มี
บ่ได้กินแล้ว
เอาสบู่ไปถูให้ความสวยก่อน
โอ้ แม่มาแต่เวียงจันทน์
เอาความสวยไปฟังไอ้
แม่น
ปกติได้เบิ่งอยู่บ่ ได้เบิ่งนำโทรศัพท์ เบิ่งนำหยังอยู่บ่
เบิ่งอยู่
เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แม่นบ่อ๋อ
จ้า
เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่
เห็นตลอดตั้งแต่เริ่มต้นพู้น
อุ๊ยนำ
ตั้งแต่เริ่มเข้าเวทีพู้น
แม่นบ่
แม่น
เอ๊ะ เวียงจันทน์เว้าม่วนแหม ผมล่ะมักสำเนียงเวียงจันทน์
โอ๊ย
<laughs>
เว้า
นั่งแม่เอาสาดมาปูนั่งแม่
เว้าม่วนแม่น เออ นะครับ
มีเมียแล้วบ่
ผมมีแล้ว
หือ
มีแล้ว
ลูกใหญ่เบิดแล้วแม่นบ่
ลูกสองคนจ้ะแม่
ลูกเมียแม่
แม่แม่
บ่แม่นลูกเจ้า
<laughs> แม่มีลูกสาว แม่มีลูกสาวบ่แม่ มีลูกสาวก็
มี
ผมก็มีเมียแล้ว <laughs>
<laughs>
คักหลาย คักหลายเนาะนะครับ มีแฟนแล้วนะครับแม่นี่
อืม ตะ ต่างฝ่ายต่างบ่ว่างจบ
มัก มักเนาะแม่เนาะ
มัก
มัก โอ้ มักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ นำมาแต่เวียงจันทน์ปกติแม่ข้ามมาบ่อยบ่
เดี๋ยว มักตั้งแต่ อั่น เพิ่นแต่บ่มีอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่งตล้
โอ
อด
มักสาวน้อยนี่นะ
แม่น
อ๋อ มักบอสโจนำ
ตั้งแต่บอสโจไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
อืม
ค่อยไปพัวพันตั้งแต่พู้น
ครับ ๆ
หากเดี๋ยวนี้บ่ได้สู้ไปดู แต่กี้ลูกชายมา มารำอยู่หั้น
อ๋อ จักกัน
ไทยโสธร
จักกันแม่นบ่
แล้วไปเรื่อยบัดนี้น่ะ
อ๋อๆ
แล้วเพิ่น
ๆ ๆ ครับ
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นออก แต่กี้มาเป็นแดนเซอร์อยู่หั้น
อืม ๆ
แล้วเพิ่นออกแล้วก็ ก็เลยบ่ได้เที่ยวมาดู มีแต่ไปเบิ่งซื่อซื่อแล้วก็บ่เข้าไปใกล้
อืม อ๋อ ครับ
ปุ๊กลุกยังอยู่บ่
ปุ๊กลุกก็เมื่อวานมา วานก่อนมา แต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้ขึ้นเวที ยังอยู่
เป็นอิหยังเพิ่น
เอ่อ เพิ่นบ่สำบาย
อืม
ก็เพิ่ง เพิ่งนั่นล่ะ เพิ่ง เพิ่งหายก็ขึ้นเวทีวันก่อน แต่ว่าเมื่อคืนบ่เห็นแหม
เออ
ครับ อ้าว แสดงว่า บอสก็รู้จักแม่อยู่ติซั้นน่ะ
อือ บ่เข้าใกล้เพิ่นแล้ว เพิ่นหล่อแล้ว <laughs> รู้
อ๋อบ่เข้าใกล้เลยช่วงนี้ <laughs> รู้
รู้แต่เพิ่นมาสร้างวงแต่ทีแรก
โอ
แต่กี้วงเพิ่นน้อยน้อยหนึ่ง
้ แม่น ๆ ๆ ครับ โอ้อันนี้
แต่รู้เรื่องตั้งแต่
เอฟ ซี ของแท้เลย
ปุ๊กลุกก็อยู่ตั้งแต่
ครับ ปุ๊กลุกก็ยังอยู่ครับ
ตอน
แต่ว่าป่วย
ตอนเพิ่นเรียนพู้นแหม
ครับ ๆ
แต่กี้เพิ่น อั่น หางเครื่องแล้วแม่นมักเอา อั่น นักเรียนนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ไป
อืม ครับ
เต้นเด้
ครับ
ตอนนั้น แล้วแม่ละเที่ยวไปนำตลอดอยู่แถบขอนแก่น
<chuckles>
อิหยังไปตลอด
อ๋อ ครับ อิหยังล่ะนั่น เด็กน้อยเล่นหยังมา <chuckles> อ้าว ม่วน ๆ นำกันมาใกล้บ้านเนาะแม่เนาะ มื้อนี้เนาะความมาบ่ไกลเนาะนะครับ
แม่นไกล ข้ามหนองคายนี่ก็แม่น
ขอบคุณหลายคร
โอ๊ย แต่ไกัลยังไปพู้น
บ พู้นน่ะ แต่กี้เนาะ
บ้านผือ <chuckles>
แต่กี้ไกลก็ยังไปเนาะ อันนี้ใกล้ ๆ ส่ำ ส่ำจั่งใดแล้ว ข้ามโขงมา ข้ามขัวมาก็แล้วเนาะ แม่นครับ
แม่น
ฝั่งซ้ายมาหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้นะครับ
หลาย
แม่นปูสาดมีแต่
บ่ได้จ้างเขาอีก <coughs> ตัวนั้นจ้างเขายังไป
<laughs> จ้างเข้าก็ยังไปเนาะ
แม่นหักบ่ได้ไปหลัง
<laughs> เออเอาขอบ
บ่อีหลีบ่ไปหลังเวทีดิ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณม่วนๆนำกันเด้อพู้นล่ะเนาะมื้ออื่นเช้าเราจั่งเมือเนาะ
จ้าจ้า ลงคลิปแม่นบ่
ครับเบิ่งคลิปสาวน้ำยืนเด้อช่องสาวน้ำยืน
ให้มันหมานเด้อจ้า
ขอบคุณครับมื้ออื่นเช้าแม่เราจั่งสิเมือว่าซั่นอันรถเขาบ่เอาให้เมือเด้หกโมงแลงแม่นบ่เบิด
แม่น
รถข้ามโขงแหมหกโมงเด้เนาะหรือทุ่ม
สิบโมงคันเฮามีรถเองก็สิบโมงเนาะ
อ๋อสี่ทุ่มได้อยู่แม่นบ่แต่รถประจำทาง
สี่ทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มประจำทางหมดแล้ว
เบิดหกโมงเนาะครับเพราะว่ามื้อนั้นส่งไก่ไปมันมาห้าโมงครึ่งเขาบอกรถเที่ยวสุดท้ายหกโมงใครอยู่ยังฝากไก่ชนไปลงฝั่งซ้ายได้อยู่
โอ้ โอ้โอ้
<laughs> จังฮู้ว่ารถเที่ยวสุดท้ายเบิดหกโมงแลงว่าซั่นดอกอ่ะขอบคุณครับนะครับ นี่ก็ทีมงานนะครับนี่ น้องช้างนะครับพระเอกช้างกำลังพักผ่อนนะครับห้วยห้วยเพลงลิขสิทธิ์บ่นี่ปิดแล้วเด้บัดตานี้